ทุกคน นี่เขาจะมีสปอนเซอร์นิสานายคาเฟ่เก้าคาเฟ่เนี่ยฮะก็จะเป็นงาน ชุมแสงงานงิ้วงานประจำปีทุกคนนี่ฮะ เราก็เดินนะฮะไปวัดเอ่อคลองระนงมาทุกคนจ้ะว้ายนี่ไง นิสานายคาเฟ่ คุณพี่ โอ้ยคุณพี่เป็นไงบ้างนี่มาตามรอยกรงกรรมเดี๋ยวถามหน่อยสิว่าตอนละครเขามาถ่ายกรงกรรมอ่ะเขามาถ่ายที่นี่จริงเหรอ
ก็
จริงใช่ไหม
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มาเปิดร้าน
ตอนนั้นยังไม่เปิดร้านใช่ไหมแล้วพี่อยู่ตรงไหนได้ไปดูเขาถ่ายทำละครไหม
ไม่เลย
นี่ฮะเส้นทางจริงๆชุมแสงนี่เมืองไม่ธรรมดานะ อืมเดี๋ยวจะ
ตอนนั้นเป็นชาวไร่อยู่
ตอนนั้นน่ะเหรอว่าตอนนี้เป็นชาวอะไรฮะ
เป็นแม่ค้า
<laughs> น่ารักมากนี่ค่ะพี่ถามนิดนึงงานงานงิ้วเนี่ยงานเจ้าแม่เจ้าพ่อชุมแสงเนี่ยเขาติดป้ายอย่างเงี้ยพี่ต้องติดทุกปีไม่เห็นชื่อของร้านพี่ก็โดดเด่น ทุกปีเลยเหรอ
ก็ ตั้งแต่มาเปิดร้านก็ทำ
ทุกปีปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ก็ปีนี้เข้าปีที่สอง
ปีที่สองแล้วแล้วเขาคืออย่างนี้แสดงว่าเราต้องเสียเงินให้เขาเป็นการโฆษณาเราด้วยหรือว่าเขาต้องยังไงฮะหรือว่าเราแค่
สนับสนุนเจ้าพ่อ
แล้วแต่เราศรัทธาหรือว่าไงฮะ
พ่อเจ้าแม่ สามพัน
ก็ไม่แพงนะแต่คุ้มค่าถือว่าทำบุญเนาะ
เขามีเขามีแต่สามพันห้าพัน
อ่า
หมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าหมื่นสองหมื่นจะไปอยู่หน้าศาล
อ๋อตรงนี้ดีกว่าอยู่หน้าร้านเรานี่แหละอืมนี่ไง เฮิร์ตอยู่หน้าร้านเราโดดเด่นเป็นสง่านะฮะ แล้วถามหน่อยสิ ถามจริงๆชุมแสงอะมีโรงแรมอะไรที่แบบปังๆเอาในเมืองก่อนเนี่ยฮะตรงนี้เลยเนี่ยเดินเข้าไปในซอกในซอยเนี่ยมีโรงแรมอะไร
ที่โรงแรมแก้วชัย
ฮะ
โรงแรมแก้วชัยเป็นโรงแรมเก่าแก่
เก่าแก่เลยใช่ไหมแก้วชัยเลยเหรอ
ค่ะเดินเข้าไปในซอยซอยที่เขาถ่ายทำ
อ่าแล้วโอเคโอเคโรงแรมแก้วชัยใช่ไหม
ซอยที่แบบ เก้า
จ้าทุกคนนี่ค่ะก็ถ่ายสดๆไป เมนูน่ารักมากเลยดูสิทุกคน
แต่ไม่ค้าแจก
แม่ค้าสวย ค่ะน่ารักกันเองมีเสน่ห์ทุกคนนี่ค่ะชุมแสงนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินกันไปดูบรรยากาศตอนที่งานยังไม่คนยังไม่มาเนาะเขามาเย็นๆกันนะเนาะตอนนี้ยังแบบจะเที่ยงเองทุกคนนี่ข้าวหลามทุกคน ข้าวหลามสันคู ไส้สังขยาไส้เผือกไส้มะพร้าวอ่อนทุกคน ว้ายหมาไปทำอะไรลูก ทำอะไรครับ น่ารักมากเลย ร้อนเหรอครับลูก หมาร้อนทุกคน นี่คือชุมแสงนะฮะ ต้นไม้สวย นี่สถานีรถไฟชุมแสงนะครับ อุ๊ย มีเป็ดด้วยเหรอ ร้อนหายร้อนแล้วยังลูก ไปเดินชมเมืองชุมแสงกันกับพ่อไหม เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไปก่อน อ่ะ อยู่ไปก่อน นี่ฮะ งานประเพณีงิ้ว ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง ประจำปีทุกคนมาร่วมงานกัน เต้นไปด้วยทุกคน นี่ฮะ ย้อนรอยละครกรงกรรม สุดที่รัก
กลางคืนมันไม่ได้อยู่นี่อ่ะคืนอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไปไหนลูก หมาป่าน่ารัก เราน่าจะเดินตรงนี้หมาน่ารักมากทุกคน ตรงนี้ริมแม่น้ำน่านทุกคนแต่เราเดินริมรถไฟนะฮะ สถานีรถไฟก่อน สถานีรถไฟครับทุกคน อ่ะมาดูบ้านอีเรนูกันทุกคนนี่คือกรงกรรมบรรยากาศของชุมแสง จะเป็นร้านแบบน่ารักมาก อ่ะนั่นไงโรงแรมทุกคนโรงแรมเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองชุมแสงทุกคนเห็นแล้ว อ่ะใครจะเช่าบ้านบ้านน่าอยู่ทุกคน อยู่ในเมืองกลางเมืองเลยครับทุกคน ว้ายทุกคนเขาขายแล้วอะ เขาประกาศขายโรงแรมทุกคน มีหน้าโทรไม่ติด นี่แม่น้ำน่านอยู่ตรงนี้เองทุกคน นี่ครับแม่น้ำน่าน Dragon River อุ้ยเขามีงานอะไร อุ้ย สะพานสวย สะพานสวย เมืองน่ารัก ชุมแสง นี่ตลาดเก่าร้อยปี อ๋อ ว้าว นี่ เข้าไปไหม เราเห็นอนุสาวรีย์อะไรทุกคน นี่อนุสาวรีย์ขุนสันเหรอ ขุนสันใช่ไหม อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินเหรอ ว้าพระเจ้าตากสินทุกคน อ้าวทุกคนใช่ไหมพระเจ้าตากสินนั่นเลยหรือขุนสันที่เป็นหนึ่งในวีรชน ศึกบางระจัน ใช่ไหม สม พระเจ้าตากจริงๆด้วยทุกคนว้าว ทำไมเราโชคดีอย่างนี้ นี่ตลาดสดเมืองชุมแสงทุกคน ว้าทุกคน สาธุครับ สาธุครับ แม่น้ำน่านนี่ตลาดชุมแสงตลาดร้อยปีทุกคน สวยมาก ตลาดสดครับใกล้ๆกับวัด สถานีรถไฟเลยใกล้ๆกับวัด คลองระยง ทุกคนตลาดสดอยู่ตรงนู้นนะแล้วเราเดินมาที่ตลาดเก่าร้อยปี ถนนแสงสวรรค์ก็คือเป็นชื่อวัดด้วยว่านี่ตลาดเก่าตรงนี้ พาเดินชมบรรยากาศเก่าๆ นี่ฮะตลาดเก่า เก่าจริงๆครับทุกคน ว้ายเรนูนึกถึงละครกรงกรรม นี่ฮะ อืม
แหมแม่ค้าโร้ตีสวยยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี ตลาดเก่าร้อยปี นี่เรามาตามรอยกงกรรมฮันร้านเรนูบูติกชื่อเหมือนละครกงกรรมเลยเนาะตอน
นี่แน่
เหรอ
จ้ะ
ตอนที่เขามา
และอีตรงเนี้ยก็กอกเรนูเนี่ย
เหรอ
ที่
ฮะ
ที่ที่อะไรเรนูโดนกระชากสร้อยอ่ะ
ตรงไหนเขาถ่ายตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยน่ะ ออกไปเนี่ย
อ๋อ ตรงไหนล่ะหน้ารถ
ขึ้น
ตรงตรง
นี่ไง
ออกไปแล้วก็โดนเลยเหรอเขา
เนี่ยออกไปตรงกอกเนี่ยตรงสังกะสีนั่นน่ะ
อ่า
อ๋อ
ก็ไม่เห็นติดป้ายไว้เลยนะคนจะได้รู้เนาะเวลามาย้อนรอย
จ้าเขาติดป้าย
ติดป้ายตรงนั้นเหรอเดี๋ยวไปดูอ๋อ
จ้า มาจากไหนเลยเนี่ย
จากกรุงเทพมาจากบ้านนอกฮะ
มาจากบ้านนอกเลยเหรอโถน่าสงสาร
ใช่ <laughs> ขอบคุณครับคุณป้าเนี่ยฮะตลาดเก่าคุณป้านี่เออเนี่ยทุกคนตลาดเก่าร้อยปีสวยสวย
<laughs> ตลาดเก่าจ้ะ สวยไหม ร้อยปี
เออแบบมีความเป็นขลังทุกคนแล้วก็เอออ่ะพี่ขายโรตีตรงนี้ประจำเหรอคุณแม่เรนู
สวย ค่ะ
นี่ฮะมาอุดหนุนได้นะฮะตรงนี้ฮะ
จำค่ะ
มาสักการะ พระเจ้าตากสินอยู่ตรงนี้เองนะฮะทุกคนนี่ฮะแล้วก็เจอคุณป้าน่ารักมากเดี๋ยวไปดูซิเรนูกระชากสร้อยตรงนี้เหรอไปดูซิ
จ้า ค่ะตรงนั้นน่ะแล้วมีแม่ค้าปลาร้าเก่าแก่นั่นน่ะ
อ่าโอเคอุ้ยน่าอยู่มากเลยทุกคนสวยอะ มีเฟิร์นด้วย
เห็นสับปะรดไหมล่ะคะ
เฟิร์นในสับปะรดของใครป้า
นั่นแหละสวยไหมดูซิ
สวยทุกคนสับปะรดสวยมากดินดีทุกคนนี่ตลาดเก่าร้อยปีอ๋อตรงนี้เหรอนี่ที่เรนูโดนกระชากสร้อยไหนอะเขาจะบอกว่าติดป้ายเอาไว้ไม่เห็นมีเลย นี่ไงตรอกเรนู อ๋อตรงนี้มีกระชากสร้อย ทุกคนอืม เรนูบูติกก็เจอตรอกเรนูก็เจอ เข้าตรงนี้ด้วยทุกคนเข้าได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะไปแม่น้ำน่านก่อนแล้วย้อนเข้าตรอกเรนู ที่ก็มาถ่ายละครตรงนี้เหรอป้า ถ่ายละครกงกรรมเหรอ
จ้า
อ๋อดูที่บ้านสวยมากเลย เลิศ นี่